สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะเราก็มาตามต่อกันนะคะ สูตรหวยลาวพ่อเฮงเซียนใหม่นะคะ เข้าเต็มเต็มตัวเจาะตัวกลับนะคะแปดเก้าเก้าแปดนะคะ เราก็มาดูดูแนวทางกันต่องวดนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเราก็มาต่อกันนะคะ แนวทางหวยลาวพ่อเฮงนะคะ สูตรหลักสิบหลักหน่วยเด้ ท่านผู้ชมสูตรของพ่อเฮงเป็นสูตรหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ มีเซียนเซียนไม้เพิ่นเข้าบอนะคะท่านผู้ชม หลักหลัก หลักหน่วยพ่อเฮงเขาหน่วยแปดอ่ะมึงหลักหน่วยของพ่อเฮงก่อน หลักหน่วยของพ่อเฮงเข้าหน่วยแปดแล้วก็เด่นแปดนะคะคุณคุณเนาะผลที่ออกก็คือเก้าแปดนะคะ สองสี่ อ่ะของเซียนไม้นะคะเด่นแปดร่องเจ็ดนะคะ เข้าตัวกันเพิ่นได้นะท่านผู้ชม กันแปดเก้า นะคะออกเก้าแปดเนาะ แนวทางการต่องวดเลยนะคะมันพุธตรงกับวันพุธ ศูนย์มาแล้วท่านผู้ชมศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดอันนี้เป็นชุดเต็มนะคะชุดเต็มเราก็ดูหลักหน่วยเป็นหลักนะคะ แล้วก็เด่นนะคะเด่นหกก็เด่นศูนย์นะคะ หก ท่านผู้ชมก็เลือกเอาเลือกหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยหน่วยศูนย์หน่วยหกหน่วยสามหน่วยเจ็ดนะคะก็แล้วแต่จะชอบนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าสูตรของพ่อเฮงมันจะให้ตรงนี้เป็นหลักนะคะหน่วยศูนย์นะคะศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์นะคะ แล้วก็ศูนย์หกเก้าหกหกหก แอดมินมาขัดเป็นที่ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดและหกเจ็ดนะคะ เด่นเลขเด่นเพิ่นก่อนเด่นหกก็เด่นศูนย์นะคะ เก้า มีหกมีเก้ามีศูนย์ เด่นสามตัวนี่จะมาบ่ตัวหนึ่งของพ่อเฮงมาเด้ท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าเพิ่นให้เอาตรงขอบเนาะ เด่นหกเด่นเก้าเด่นศูนย์นะคะเด่นสุดๆก็คือหก นะคะแล้วก็ร่องศูนย์ เด่นหกรองศูนย์นะคะสูตรหลักสิบหลักหลักหน่วยเจ็ดหลักหน่วยสามนะคะหลักหน่วยหกและหลักหน่วยศูนย์ หลักสิบหกหลักสิบเก้าและหลักสิบศูนย์อ่ะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะชื่นชอบของพ่อใหญ่เฮงก็ตามนะคะ อ่ะ ของแต่ละเซียนเนาะนะคะ เราก็มาดู กันต่อของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่เพิ่นกะ เข้าท่านผู้ชมต่องวดนะคะ เซียนใหม่นะคะเฮเดนศูนย์เอามาแปลกๆเดี๋ยววันนี้ เซียนใหม่เฮเดนศูนย์ร่องเก่านะคะ มาอีกแล้วนะคะ เด่นศูนย์รองเก้า เก้าสามเก้าห้า ตัวกันเพิ่นเขาดีดีนะของเซียนใหม่นะคะมันให้กันศูนย์สองนะคะ ศูนย์สองและเก้าสอง เก้าศูนย์สามคนให้ เก้าศูนย์สาม นะคะแนวทางนะคะสูตรหวยลาวของเซียนใหม่นะคะเด่นศูนย์ร่องเก่านะคะผู้ชม ศูนย์สามนะคะศูนย์เก้า เก้าสาม เก้าห้านะคะเด่นสุดๆก็คือศูนย์สามและเก้าห้า ประกันนะคะศูนย์สองนะคะเก้าสอง สามตัวบนนะคะเก้าศูนย์สามนะคะท่านผู้ชมนะก็ใช้วิจารณญาณนะคะชื่นชอบนะคะของแต่ละเซียนเนาะของเซียนใหม่เด่นศูนย์ร่องเก่านะคะ แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมเฮงๆปังๆกันต่องวดนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเฮดมินนำเด้อนะคะสวัสดีค่ะนะคะ